สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะสำหรับงวดก่อนนะคะแอดมินให้ค่าแต่เด่นนะเด่น4นะทุกคน และตารางเข้านะคะ7 4นะคะ ก็ได้เฮกันไปเนาะสำหรับตารางนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ แนวทางของวันนี้กันเลยนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 0 7 3 1 6 2 นะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 0 นะคะ 0 กับ 2 นะคะ 0 2 นะคะ ตามได้นะ 0 2 นะคะสำหรับเด่น 0 นะคะ ก็จะมี 0 1 นะคะ 0 โอ้ย 0 3 ใช่ 0 2 เอาแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็น 0 7 นะคะสำหรับเด่น 2 นะคะ ก็จะมี 2 1 มี 2 1 มี 2 3 มี 2 9 นะคะ 29 อย่าลืม 26 นะคะ ตัวเลขแอดมินคำนวณเยอะนะคะ แต่แอดมินตัดตัวเลขออกมานะคะ ให้มันเหลือน้อยลงนะคะทุกคนสำหรับชุดกันนะคะ ก็จะมี 7 3 2 7 1 6 3 9 นะคะ 6 3 1 9 นะคะสำหรับการเบิ้ลนะคะ เบิ้ลไม่ค่อยมีนะคะ แต่ไม่แน่นะคะ อาจจะมาเหมือนงวดก่อนเนาะมี 2 2 มี 5 5 นะคะ แล้วก็ 9 9 นะคะ ไปเผื่อ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็น 0 7 0 3 2 1 3 9 1 6 1 9 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ ปลูกต้นรักปักต้นนะคะให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า